ไปอยู่ที่ไหนสาวสวนแตงอ่ะ อ่ะไปอยู่ที่ไหนใครต่อใครเรียกผมบิลลี่ผมยกมือชี้ดูมันสดาบอายเขินสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจำกันทางทั่วกรุง ขอบคุณครับอันนี้อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะอะไรเขียนๆนะ ลำแขน ลำแขน ลังแข อ่ะ search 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 นะ นะอะไรนะ คืออะไรนะแม่นี่ผลไม้อะไร ลังเข ลังเข นึกว่ากระท้อนกระท้อนไหม แม่นะมึงแม่คุยกันทำไมเนี่ย อ่ะ จะไปกระตุกกันทำไมเล่า